การทำตัวอักษรให้เรียงบนเส้นพาทในโปรแกรม GIMP การทำตัวอักษรให้เรียงบนเส้นพาทก็คือ การทำข้อความให้มีความโค้ง หรือดัดเป็นเส้นอิสระตามที่เราต้องการค่ะ จะช่วยให้รูปภาพของเราดูมีความน่าสนใจมากขึ้น จะช่วยเสริมให้วัตถุดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ โดยเราสามารถสร้างตัวอักษรเป็นเส้นพาทหรือวางข้อความตามแนวเส้นพาทซึ่งจะสามารถตกแต่งได้อย่างอิสระตามสไตล์ของพาท เช่น ดัดเส้น ย่อขยาย ใส่ perspective ให้ข้อความดูมีมิติ หรือหมุนได้อย่างอิสระโดยที่เส้นไม่แตก และยังสามารถระบายสี ใส่ฟิลเตอร์ เทสี gradient เพื่อตกแต่งข้อความได้อีกด้วยค่ะการสร้างตัวอักษรให้เป็นเส้นพาทมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ที่ Toolbox เลือก Text Tool สร้างข้อความตามต้องการ ที่ Dialog Layers คลิกเมาส์ขวาที่ Layer ข้อความ แล้วเลือก Text to Path ที่ Dialog ของ Path จะปรากฏเส้นพาทขึ้นมาเส้นหนึ่ง มีลักษณะเดียวกับข้อความเลยค่ะ จากเส้นพาทที่ได้มา เราก็สามารถดัดเส้น ปรับแต่งโหนด แปลงให้เป็นการเลือก ซึ่งจะทำให้ตกแต่งได้อย่างอิสระมากขึ้นค่ะการวางข้อความตามเส้นพาท เมื่อสร้างข้อความด้วย Text Tool โดยปกติ ตัวอักษรจะเรียงเป็นแนวเส้นตรง แต่ทั้งนี้เมื่อสร้างเสร็จแล้ว สามารถนำข้อความดังกล่าวไปวางไว้บนเส้นพาทที่มีความโค้งได้ค่ะ ตัวอักษรก็จะวางแนวไปตามความโค้งของเส้นพาทด้วยการวางข้อความตามแนวเส้นพาทมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็สร้างเส้นพาทด้วย Path Tool สร้างข้อความที่เราต้องการด้วย Text Tool ที่ Dialog Path เลือกเส้นพาธที่ต้องการจะนำข้อความไปวางไว้ โดยคลิกเมาส์เลือกที่ชื่อของเส้นพาธ ที่ Dialog ของ Layers ให้เราคลิกเมาส์ขวาที่ Layer ของข้อความ แล้วเลือกไปที่ Text Along Path จะได้ข้อความที่อยู่บนเส้นพาธที่เรากำหนดไว้ค่ะ เมื่อดูที่ Dialog ของ Path จะปรากฏ Layer เส้นพาธอีกเส้นหนึ่งที่มีข้อความวางบนแนวเส้นพาธแรกค่ะ ข้อความที่ตกแต่งด้วยพาธที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ จะไม่สามารถแก้ไขข้อความหรือปรับฟอนต์ได้อีกแล้วนะคะ เรามาลองสร้างข้อความล้อมรอบภาพโลโก้ดูนะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ไปที่ Image Menu เลือกไฟล์ แล้วก็เลือก Open เลือกภาพโลโก้ที่ต้องการ แล้วกด Open ค่ะ จากนั้นสร้างเส้นโค้งด้วย Path Tool ปรับแต่งเส้นพาธให้ล้อมรอบภาพโลโก้ตามตำแหน่งที่ต้องการค่ะ จากนั้นเราก็สร้างข้อความที่เราต้องการด้วย Text Tools ปรับแต่งตามต้องการ ที่ Dialog Path คลิกเลือก Layer เส้นพาธที่ต้องการ ที่จะนำข้อความไปวางไว้ และใน Dialog Layers คลิกเมาส์ขวาที่ Layer ข้อความ เลือก Text Along Path จะได้ข้อความที่อยู่บนเส้นพาธตามที่เรากำหนดไว้ค่ะ บันทึกรูปภาพเป็นไฟล์ต่างๆที่ต้องการได้ที่ Image Menu เลือก ไฟล์ เลือก Export As แล้วก็เลือกรูปแบบไฟล์ที่ต้องการ จากนั้นก็กด Export ค่ะ